เป็นยังไงบ้างบ้านพี่ปอก็
อ๋อบ้านที่คูบอลน้ำลดแต่จระเข้ยังจับไม่ได้ค่ะแล้วก็บ้านหลักสี่ลดหมดแล้วค่ะแต่ว่ามันก็ตกใจเพราะว่าพ่อเข้าบ้านวันนี้เราเป็นปลาตายเต็มบ้านเลยเป็นปลาแบบปลาที่มันดูดกระจกตัวเท่าแข้งอ่ะพ่อบอกแล้วแล้วมันก็นอนตรงโซฟานอนตรงอะไรก็ดิ้นดิ้นกันอย่างเงี้ยค่ะก็ก็ไม่ก็น่ากลัวเหมือนกัน ความเสียหายก็น่าจะทั้งหมดเหมือนซื้อบ้านใหม่ขึ้นบ้านใหม่เลยละค่ะเพราะว่าไม้ลามิเนตอะไรเงี้ยมันก็ต้องมันใช้ไม่ได้เลยแล้วก็ตู้ต่างเตียงอะไรก็ต้องซื้อใหม่หมดเลยรวมทั้งทีวีตู้เย็นเลยแต่ว่ามันมันมันนอกกายมากเลยอะค่ะเพราะมันมีคนอื่นที่เขาเป็นแบบเครื่องมือหากินหรืออะไรของปอยังพอหาได้ค่ะ
กี่หลังนะคะพี่ปอ
ถ้าบ้านปอที่ปอเป็นเงินปอเนี่ยสองหลังแต่ว่าถ้าบ้านญาติบ้านยายบ้านอะไรรวมแล้วก็สี่ห้าหลังอะค่ะเพราะว่าบ้านปออยู่แถวหลักสี่ดอนเมืองอะค่ะ
ทำให้เราต้องเร่งรีบทำงานให้มัน
ก็เร่งรีบทำงานมันมันไม่โหดขนาดนั้นนะคะแต่ว่าก็รับงานนะคะอีเวนต์ใดๆรับหมดเลยค่ะ
แสดงว่าตอนนี้ก็เตรียมหาเงินเพื่อซ่อมบ้านเลยใช่ไหมคะเนี่ย
ก็เพราะว่าทุกคนละค่ะพอน้ำลดเราก็ต้องต้องหาเงินมามาปรับปรุงจริงๆแล้วมันต้องใช้เงินเยอะมากแต่ว่าค่อยๆก็ได้อะค่ะแต่ ก็อยากให้ทุกอย่างกลับสู่สภาวะปกติเร็วๆเหมือนกันเนาะ
ถ้ามาว่า จี ที เอส เอ่อช่วยเรื่องที่บ้านน้ำ
จี ที เอส น่ารักมาก ศิลปินผู้กำกับแล้วก็ พนักงาน จี ที เอช ถ้าใครน้ำท่วมบ้านรับไปเลยหมื่นหนึ่งค่ะ แล้วก็พี่เอสคมกริตซึ่งเป็นผู้กำกับบ้านอยู่หลักรังสิตก็น้ำท่วมแต่ไม่มายื่นหลักฐานปอก็เลยยื่นหลักฐานรับได้สองหลังก็คือได้ของพี่เอสด้วยขอบคุณคุณวิสุทธ์และพี่จีน่ามากนะคะ
พี่ปอถามถึงรายการ
ดาวอาสา เออเห็นว่าโดนโดนเด้งไป
เหรอคะ
ค่ะ
ปอไม่รู้เรื่อง
หรือยังอะ
ไม่รู้เรื่องเพิ่งรู้ตอนนี้ค่ะจริงเหรอไม่รู้เอาเหรอ งั้นรับอีเวนต์ค่ะ แต่ว่าตอนนี้ปอไม่รู้อะไรเลยว่ารายการไหนเด้งไม่เด้งแต่ถ้าดาวอาสาเด้งปอก็รู้จักพี่ๆนาทีนี้เลยอะแต่ว่าโดยส่วนตัวปอว่ามันเป็นรายการที่ดีมากอะค่ะเพราะว่ามันเป็นรายการที่อาสาพาดาราไปทำความดีใช่ไหมคะแล้วทุกวีคแล้วก็สนุกกับการที่แบบเหมือนปอได้ทำบุญตลอดเวลาด้วยถ้าหลุดไปจริงๆก็เสียใจนิดนึงค่ะ
อันนี้
อันนี้รายการนี้ปอเป็นลูกจ้างตัวเล็กๆซึ่งไม่มี power ปอไม่เคยมี power กับอะไรอยู่แล้วรายการปอชอบหลุด ค่ะ
พี่ปอแล้วหนังนะครับคนรออยู่เพราะล่าบอกว่า
หนังปีหน้าค่ะ หนังปีหน้าแต่ว่าเนื้อคู่ก็น่าจะปีหน้าเหมือนกันค่ะแต่ปีหน้ามีหนัง
พี่ปอได้ไปดูดวงอะไรมั่งเปล่าเหมือนกับว่าเออเจอเรื่องราวเยอะ
อ๋อ ปอปีละกาค่ะปีละกากับปีที่ผ่านมามันจะชงร้อยเปอร์เซ็นต์น่ะแต่ปอก็ไม่ได้เชื่ออะไรขนาดนั้นแต่รู้ว่ามันซวยตลอดทั้งปีซวยได้ทุกเรื่องทุกรายละเอียดทุกเม็ดแต่ก็ happy ดีนานๆจะไม่ค่อยนานๆจะซวยขนาดนี้ทีก็ happy ดีอะค่ะ
เวลามีเรื่องอะไรมาเข้ามากับ เราเรามีแบบทำอะไรเติมให้เรา
คือเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย ปีนี้ประเทศเราโดนหนักมากหลายประเด็นหลายประเด็นเลยดังนั้นเราไม่ใช่คนเดียวที่โดนถ้าประเด็นน้ำท่วมบ้านไม่มีปอยังรู้สึกว่าปอไม่ตายแล้วคนที่ปอรักไม่มีใครตายเลยยังมีแรงต้องทำต่อค่ะแต่ว่าเรื่องรายการเรื่องวงการเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นแล้วทุกคนก็เจอกันอยู่แล้วปอทำใจได้ค่ะ
ตอนแล้วหนังเนื้อคู่นี่ทำไปถึงไหนแล้วพี่
หนังเนื้อคู่เขียนบทอยู่ค่ะแล้วก็หยุดไปเพราะว่าเอ่อคนเขียนบทมีสี่คนน้ำท่วมไปสามเราจะช็อก เลยหยุดกันไปก่อนค่ะ
นักแสดงรอนานแล้วเหมือนกันนะครับ
เออนักแสดงรอนานลูกพอลล่าก็เริ่มโตแล้วแล้ว <laughs> ซันนี่แก่มากถ้าเห็นล่าสุดแก่มากจริงๆค่ะค่ะยังไงจะรีบจัดการให้นะคะ มันต้องใช้ชีวิตให้มีความสุขให้ได้นะคะเพราะว่าเพราะเดี๋ยวเรามีความหวังตลอดว่าปีใหม่จะดีขึ้นปีใหม่จะดีขึ้นนะคะ ไม่มีใครเลยทำไมละวายวายเพราะว่าหลังปีชงน่าจะดีขึ้นเพราะหมอดูบอกว่าปอจะน่าจะแต่งงานราวๆอายุสามสิบ สามสิบเอ็ดซึ่งปีนี้ก็สามสิบแล้ว <laughs> น่าจะปีหน้ายังไงเรียนเชิญล่วงหน้าเลยนะคะ เรียนเชิญค่ะ ข่าวฝรั่งไม่มีตอนนี้ไม่มีฝรั่งค่ะที่คุยคุยน่าจะมีคนไทยคุยคุยอยู่บ้างค่ะไม่น่าเชื่อเลยนะคะ
ช่วงน้ำท่วมมีคนเข้ามาแบบ
ช่วงน้ำท่วมมีใครเข้ามาทำไมนะคะ
มาช่วยป่ะ
มีทหารขอบคุณเหล่าทหาร ทางทบที่วิ่งรถช่วยเหลือเรามาตลอดเพราะว่าช่วงน้ำท่วมมันก็มันก็มีทั้งดีทั้งไม่ดีอะค่ะที่ดีเราก็เห็นว่าคนไทยก็ช่วยเหลือกันจริงๆแหละนะคะส่วนปีหน้าน่าจะแต่งงานถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดน้องจะแจ้งน้องเชื่อหมอดู ก็คุยมาเรื่อยๆค่ะ <laughs> ก็คุยอันนี้ไม่ได้หมายว่าคุยชู้สาวนะคะหมายถึงคุยไปเรื่อยๆอะค่ะเจอใครก็คุยไม่มีเป็นตัวตนเลยค่ะ
ไม่มีใครเข้าวินบ้างเลยเหรอคะพี่โอปอคะ
ไม่มีเลยค่ะน้ำท่วมก็ไม่มีอะไรดีขึ้นเหมือนกัน